O ยี่สิบเจ็ด ครับ หลักเกณฑ์การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ก็คือประกาศกจังหวัดต่างๆครับ ที่เกี่ยวกับการสรรหาการคัดเลือกบุคลากร การบรรจุการแต่งตั้ง พัฒนาบุคลากร การประเมินผลงานปฏิบัติงานครับ การให้คุณให้โทษ ควรเอาประกาศกจังหวัดอุดรธานี ถ้าเป็นเทศบาลคือกเทศบาล กทจนะฮะ อุดรธานี ถ้าเป็นอบตก็คือกอบตอุดรธานี ถ้าเป็นเทศบาลผมแนะนำให้ไปเอาที่เว็บไซต์ของกลางใหญ่ครับ เทศบาลตำบลกลางใหญ่ เขารวบรวมไว้หมดเลยของกกจังหวัดอุดรธานี ส่วนอบตนั้นแชร์กันได้ครับ ผมอันนี้ผมไม่เห็นแหล่งข้อมูลนะครับ ถ้ามีก็ตอบกันในไลน์กลุ่ม ไอ ที อุดรธานีด้วยนะฮะ อันนี้ก๊อปกันได้ ก๊อปกันได้ในที่นี้หมายความว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ ถ้าเป็นอบตหรือเทศบาลนะครับ อย่าแต่อย่าเอา ยู อาร์ แอล ของอบตอื่นมาตอบเลยนะ อย่างง่ายขนาดนั้น ให้ไปดูดข้อมูลเอามา แล้วมาลงเว็บไซต์ตัวเอง แล้วก็มาตอบนะครับ โอเคนะ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การบริหารทรัพยากรบุคคลครับ ต้องครบนะครับ ต้องครบนะ ทั้งหมด ห้า ด้านนะครับ นะ ต้องครบนะครับ